ครับขอสวัสดี เอฟ ซี บริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปนาน ไม่ได้มารีวิวนะครับเตียงสไตล์แพร่แท้ๆนะครับเตียงแบบย้อนยุคย้อนยุคนะครับที่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะฮะ เป็นเตียงที่ขายดีมากๆนะครับปัจจุบันเนี่ย เขานิยมเรียบกันไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ยังขายได้ในตัวนะครับแต่อาจจะไม่มากนะฮะเหมือนเมื่อก่อนนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ลูกค้าท่านไหนเนี่ยชอบแนวย้อนยุคชอบแนวคลาสสิกเนี่ย ตัวนี้สวย ราคาไม่แพงด้วยนะฮะตัวนี้เนี่ยลูกกรงตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทคานรับน้ำหนักสี่คาน นะครับคานรับน้ำหนักสี่คานพื้นไม้สักแท้ๆนะครับผ่านการแช่น้ำยาทุกชิ้นฉะนั้นเนี่ยนะครับมั่นใจได้เลยว่าสินค้าดีนะฮะมีคุณภาพแน่นอนนะครับสวยงามนะครับตัวนี้เป็นงานไม้สักงานลูกกรง นะครับด้านตรงกลางเป็นลูกฟักนะครับเป็นงานคลาสสิกมากๆนะครับลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาเตียงสวยๆ เดี๋ยวเราจัดให้นะครับของมีอยู่แล้วนะครับมีอยู่ประมาณ สี่ห้า หลังนะครับทักแชททักไลน์มาได้นะครับขอขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจสินค้าศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ